กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเอาอาป้าลุงสุหมองสุบอนสุขุสุคน ภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่าเด้อ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาก็สิได้ไปเบิ่งอาวอีกเนาะ ที่ว่าเพิ่นบาดเจ็บหั่นแหละท่านผู้ชม ที่ว่าเพิ่นย่างเมื่อคืนนี่แหละ ย่านเลือดค้างในสมองเป็นอะไรเนาะ ตื่นนอนมาแล้วเฮาสิไปเบิ่งเพิ่น ว่าย่างเมื่อคืนนี่ก็อาการเป็นอะไร ดีขึ้นอยู่บ่ ไข้ขึ้นอยู่บ่ หรือเป็นอะไรเนาะ เฮาสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง คือแบบว่าประมาณแบบว่าฮ้ายกันกับลูกประมาณนี้นะ ลูกบัดเอา พ่อบัดบาทหนึ่ง แบบว่าลาวก็อายุหลายแล้วเนาะ ลูกบัดใส่ซะสองสามบาท ลาวก็สิเจ็บหลายเติบอยู่ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ตีกันกับลูกประมาณนี้นะท่านผู้ชม ตากะบาปสงสารยังว่าผู้เฒ่าเนาะ อาการก็สิหนักกว่าผู้หนุ่มอยู่ดอก เฮาสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเมื่อคืน เฮาก็ไปย่างจนดึกจนดื่นย่างเพิ่นนะ แต่ยามมื้อเช้าเฮาก็สิไปเลย สิไปถามอาการของเพิ่นว่าเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ อาการไข้ขึ้นบ่ หรือว่ายังอยากเป็นวินเป็นเวียน หรือว่ายังอยากฮากอยู่คือเก่า เมื่อคืนนี้ลาวลุกบ่ได้แล้ว ลาวอยากฮาก เพราะว่าลาวตีงแฮงบ่ได้ เพราะว่ามันเส้นนะท่านผู้ชม เส้นแล้วอวยหน้าอวยหลังก็บ่อยากได้ <coughs> อันพ่อสาวดาวหั่นแหละท่านผู้ชมเอ้ย พ่อนางดาวเนาะ นางดาวก็เป็นน้องเฮานี่แหละ อันนี้เพิ่นก็เป็นอาวเฮา เฮ็ดแนวใดแหละ ได้นอนอยู่บ่เมื่อคืนนี่นะ ฮะ มื้อนี้วันเสาร์ได้ อาเฮาเนาะ เพิ่นห่มให้ผัวเพิ่นท่านผู้ชม อย่าห่มแฮงละเด้อ อันข้างหูแล้วนี่ไข่ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ ป๊าดโต บ่าแล้วก็ไข่ ไข่แฮงอะดี แบบว่าเวลาเฮายกแขนเนี่ยยกยากบ่อ้าว อย่าไปฝืนนะ คันยกบ่ได้ก็บ่ต้องยก อันมืนตานี่บ่ได้แม่นบ่อ้าว ยังอยากเป็นวินอยู่บ่ นะ ขี้ซบยังไข่อยู่ได้อา ขี้ซบเราไข่ได้ทางล่างนะ เพิ่นสิไปหาหมอท่านผู้ชมเอ้ย เมื่อคืนนี่เพิ่นบ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้ไปได้ เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ไปหาหมอมาแล้ว หมอก็เลย หมอได้อันปากซ่องนี่เนาะ ก็เลยฉีดยมฉีดยาให้ เพิ่นให้มารอดูอาการค่ะว่าบ่เป็นอันใดเพิ่นก็สิส่งไปสวรรค์ อันนี้เพิ่นสิไปตรวจเองอยู่สวรรค์ จักหน่อยเพิ่นก็พากันไปแล้วนี่ โลดไผอาสิไปสวรรค์น่ะ บ่ทันได้โลดบ่ ยังบ่ได้ถาม ยังบ่ได้โทรถามรถบ่ ถามรถถามลาง
โช
ไปโลดสวรรค์กัน
ไปแล้วกดเป็นสารวิน อย่ามันเลือด
เออ นั่นแหละ เฮาขี้ซบแล้วข้างล่างนะมันไข้นะ เห็นบ่มันเบ่งขี้ซบข้างล่างแล้วนะ มันเกี่ยวแก่ได้ สมองมันเกี่ยวแก่ไปเบิดหั่นแหละ ตอนนี้อายังติงแฮงบ่ได้บ่ ฮะ โอ้ ยังเป็นสารวินอยู่ เพิ่นสิไปอันแข็งเพิ่นแหละท่านผู้ชม เอ้ย อย่าเฮ็ดแฮงหลายอะ เป็ดน้อยมากินแมงเม่าเต็มอยู่ท่านผู้ชม ไห้บ่เดี๋ยวนี้นะ เมียเราก็นั่งไห้นำ เปลือกแดงท่านผู้ชม เปลือกแดงแล้วก็เสือดำคาม ต้นหมากหุ่งเทศ ก็นำมาห่มใส่กัน เปลือกแดงนะเพิ่นว่าดีเส้นดีเอ็น เอาบ่ได้อยากนอน เพิ่นนึ่งเสือดำ นึ่งเสือดำเปลือกแดง ใบบักหุ่งเทศท่านผู้ชม เพิ่นก็ห่มอยู่เบิดคืน ดังไฟห่มอยู่เบิดคืน เมื่อคืนเพิ่นก็ไปหาหมอ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ได้ไปเด้อท่านผู้ชม เพิ่นไปอยู่ แต่ว่าหมอก็ซักยมซักยาให้ ก็มารอดูอาการ <coughs> หมอสมศรีมาแล้ว เอาเมื่อคืนบ่ได้เมือติ เออ เฮาว่าสิเมือ เออ เฮาว่าเพิ่นสิเมือว่ะ ใกล้กันก็เลยเดปากมาเอิ้นใส่กันนะ
เพิ่นเคยกินน้ำยามเช้า
น้ำหม้อนึ่งนะ เฮ้ย มึงหากัน
อันนั้นน่ะ น้ำอนามัยน่ะ เด้ๆ แมงเม่าติ แมงเม่าก็ลง
แม่น เมื่อคืนนี่โทรไปให้เต้งปิดไฟบ่เฮ้ย
ว้าย มันบ่ไหวแล้วเนาะ ผู้นั้นก็อยากอยู่ เฮาก็ ว้าย อยู่บ่ได้ได้ว่ามีแต่แมงเม่านะนี่ ไปก็สิหนีไปอีพ่อ ห่มอยู่มันฮ้อนเนาะ เรา
มันแล่นมาตามสายไฟ ไฟ
เด้นี่นะ มันสะท้อนอยู่นี่
เฮ้ย มันจะทอดมันก็ไปเบิดแล้วเนาะ
แม่นแหละ
ยายจะเปิดยังวะ มากูเปิดให้ไก่กินแล้ว โอ้ย อีเรื่องมันบ่ไหวแล้วว่ะ เพิ่นก็เลยปิด
บ่ไหวแล้วว่ะ
แมงเม่าน้อยเนาะ
แม่น
มันบ่แม่นแมงเม่าใหญ่
หาว่าอีเรื่องมันบ่ไหวแล้วเพิ่นก็เลยปิด อันนี้เพิ่นสิ
ลุกอยู่ว่าทางนี้
เปิดโทรศัพท์ยังบ่ได้เฮ้ยจนหมดลิฟต์เขาอันนั้น
เออบ่ได้ได้ บ่ได้
เว้ยมันฮ้อน
การก่อกวน
ห่อใส่อันนั้นนะอันใส่ผ้าแพร่น้ำเจ้านั่น
ห่อใส่แพร่นะแม่
เออมันจังบ่ดาดแห้งเออ
จนหาทุ่มกลัวได้แต่กว่าสิ
พอเฮ้ยเออ
คนนี้นอนมาตะเวนหอนขันลมๆเย็นๆปวดเบิดเลย
มันพูดแล้วสิได้เด่นเนาะมันสมบูรณ์นะ เห็นแฟนมันสมบูรณ์ว่าเจอกันเลยสิได้นั่นนะ
แล้วแต่มันสิเป็น
พ่อก็สินำไปทหารนนสิบุญกะหมอลำเรื่องหมอลำเรื่องขนาดนี้นะ
เออของเนาะขนาดนี้เฮาม่วนเนาะของว่าสิไปเซิ่งคักๆจักสิไหวหรือบ่เนาะ
ติดใจ เข้ามาเป็นวงบ่จัก
สภาพร่างกายแล้วก็ สถานะเขาก็ตอนนี้มันก็บ่
บ่อย่านนสิบุญเนี่ยเขาเจ้าสิมาเป็นวงบ่จักเลยว่าจังได
เป็นอะไรอาการของเราน่ะ
ยังเป็นวิน
เป็นวิ่งเป็นเวียนบ่
ยังเป็นสารวินอยู่
เราบ่ได้อยากหากันยังบ่เอา ฮะ
เออ เออลายเป็นวิ่งแล้วมันคือจะขาด
โอ
น่ะเห็นมันยังคือ้นะคะ
เป็นวินเลยขี่จากห้าง
ห้องอัน
เกี่ยวกับสมองคันเกี่ยวกับสมองแล้วพาไปหาหมอเด้อ มันอันตราย
ขึ้นสวรรค์
เราสิไปเดือนนี้แล้ว
ใด
หนึ่งข้าวสุกจังสิพากันไป
อืม เออเออเออพาเราไปโลด
สวยๆแน่ไปให้ ผสมผักผ่อน
เต้นก็ว่าสิไปอยู่ได้ พาเราไปโลดมันเกี่ยวกับสมองมันอันตรายเพิ่น
ยังสิไปสวรรค์ใช่ปะ
เลือดเนาะย่านเลือด
เจ้าสิว่าเนี่ยแล้วเจ้าสิไป
แม่น
ยันเลือดมันนั่นแหละ
แคมบ่คันเฮ็ดแคมสิไปนำชงเขาว่า
บ่คือบ่บอกเขาซะน่ะ
เมื่อพักผ่อนซะก่อนเขาไปหลุดแล้วบ่เขา
ฮะ
อืม
น่ะ
หน้าที่เฮ็ดเลย
มันบ่ได้โลดมันบ่ได้โลดนะเด้เฮา
ผัวกับเมียเพิ่น
โลดกับโลดโคตรจะไปแมงเมาให้พ่อกิน
ว่าเฮ็ดได้สนะลอยอยู่
อันเมื่อคืนนี่สมศรีบ่นอนนำ
พี่น้องแมงเมาอะไรอะรอเมื่อคืนนี่นะ
แล้วเรื่องนอนอยู่ไสซะ
พอเนยไปจันไปจับอึ่งได้ 15 โต
มาห่มแล้วเฮาก็ขึ้นไปนอนอยู่เทิงเฮือน
ป้ายังแล่นคือนอนเทิงอยู่
สิไปนอนกันจังได๋สนะเอ้ย
นี่น่ะนอนทางเขานี่
วายบ่ได้อันนั้นได้อยากโง่เด้อ โง่หลายคือหยัง
อืม
พญาโง่
ตารางนี่ได้
ว้ายโง่ทำสองทำท่านี่คง
อืม
ในตารางนี่ได้
พอมันเลื่อยเขาเนาะ
เออ บ่แล้วมันขึ้นมาจะมันขึ้นมาได้
อืม เฮ้ยต้องเบิ่งดีๆได้นี่
เออ
เพื่อนเสาไม้
เฮือนโง่
อันตรายได้หมอ อันตรายยังอันตรายปว
<coughs> ญาติปวกขึ้นเด้อ
ปวกแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นเทิงคุณอ่ะปวกมันเป็นหน่วยกิน
กมันขึ้นง่าย เอาขึ้นเลย
โอ้ย
โอ้คนบ่ค่อยอยู่นั่นนั่นเลย
คนบ่ได้อยู่
เขาบ่ได้อยู่แล้วบ่ได้เบิ่งเด้มันก็ลอยขึ้น
เพื่อนปลาข้อก็แบบนี้แล้วเราต้นหมากเฮ็ดเทือนสูง
เออห้องแคนให้เรา
เออเป็นวินเป็นเวียนอยากหักก็
อ้าวได้นี่ท่านผู้ชมน้องเฒ่าพ่อ
แข่งขาได้หูเมื่อยอยู่เอา
บ่เป็น
ฮะ
บ่เป็นหยังแข่งขา เป็นแต่หวังหัวกับแขนเนาะ บ่มันสิหนักตัวนั้นน่ะ
มันจะเป็นวินซื่อ
อามันสิหนักตัวมันไข่นั่น ในแขนเราก็สิบ่ปานใดดอก
เพราะว่ามันขึ้นเอาเป่าอยู่ว่า
เออมันสิหนักตัวในแขนเรานั่นในหัวเรานั่น
ๆว่าคันบ่ให้บักร้อยเอาน่ะมาดาดยังคือเก่าเลยนี่
แม่นบ่
เอายังมาดาด
ว่าสิเขาจี้ว่า
เขาจี
โอ้
ลอยเลย
เพราะมันฮ้อนนี่เลือดมันก็ละลาย
อันแล้วแล่นขึ้นไปน่ะมันมีไพ่สมบ่จะให้เราขจีขจีเลย
ไฟ ดังไฟ
โอ้ย ตายแล้ว
ก็แม่นหัวแห่งไข่เนาะ
โอ้ย
โอ้เต็งห่มนี่เฮ้ยคืนนี่เต็งก็ห่ม
โอ้ย
มีแต่เจ็บ
เฮาน่ะจักว่างได้เมื่อคืนเฮาห่มอยู่ จักว่างได้เฮาก็โยแดกเข้าไปทั้งบ่อนเพิ่นอันเจ็บหั่นแหละทั้งแถวงอนแถวน่ะ เออมันถือ เขาเคยละไทยดีดเขาละตกบักไกลๆหนึ่งก็ดีดบ่อนตัวนี้แหละนี่
รอดตายเนาะซะนี่ไงรถไทย
ตกตั้งแต่ผู้ใดจนฮอดบางผู้แหละ
รอดตาย
ความเจ็บนะอาบ่อยากให้เว้าเลยความเจ็บ
รอดตายว่าจะได้กับอดีตก็ยังโสดปัจจุบันก็ยังโสด
เหม็นเลยว่า
จักเขาเห็นนะ
นี่ยังเฮ้ย
เขาทอดปลา
เต็งสิเห็ดที่ช่างเนี่ยเต็งหนึ่งเขา
บ่เขาเจะทอดปลา
ใหม่ซ้ำนี่
อืม
ก็เด็ก
บ่แม่นหรอก
เขาทอดปลาเด็กว่าซะ
ก็เด็ก
ป้าอีเขาสวยฮะบ่น่ะเขาหาในผมเฮ้ย
สวยสวยออกมา สวย
โอ้ยตายเลย
โอ้เจ้านี่
ไปสำรวจเลยไปเลือดเต็งหกแล้วโอ้
บ่คันมีหนูมันก็ไหวหายแล้ว
ตอนแรกจะมาเอาหนูน่ะเดี๋ยวสิเอาใหม่ดอก
มีหนูน่ะเอิ้นมันโลดจัดการให้
ตู้น่ะด้าว่าเอาตู้มามันโดนด้ามาขอให้มาครบนี่ด้า
นี่พอมันนอนเต็มนี่
ก็กล้าอัดเนี่ยแต่ว่าเนี่ยนะ นี่เอามาติดเนี่ยนั่นในตู้วันนั้น ตู้น้อยนะ
สิไปหาหมอใหญ่
เพิ่นสิไปแข่ง
จังหวัด ตัวแข็งเลย
แข่งกับทางไทยเขาเอิ้นจังหวัดเนาะ จังหวัด อันนี้เขาก็สิไปแข่งสวรรณเขตท่านผู้ชม ไปอันตรวจสมอง ไปตรวจสมองว่าเลือดมันข้างสมองบ่หรืออะไร
แสบถามนางดาวหั่นแหละ เป็นอะไรอะไร
ถามเราดูอาการ
จ่ายเนาะ
คันว่าตรวจสมองบ่มีหยังเออมายะเฮาก็สบายใจ อันนี้มันคิดคะเน่งอยู่เด้ซะ
คักแน่แล้วเด้อ เอ็กโกสมองคัก
<coughs> แม่น
บ่เห็นหน้าซาดาวเมื่อวานนี่เทื่อเดียวเก็บหอยเมื่อวานนี่เด้ตอนฝนตกเช้า
เพิ่นน่ะ สะดาวหน้าละหน้าฮัก
สะดาวไงงอกเนี่ยบ่
แม่น
กับเสิร์กับหมอลำเลือกออกซะป้า
บ่ทันได้ซึ้งได้เสียงซ้ำ
สบายดีเนาะพี่น้อง
คนลุกคนลานหลังไป
แม่น หน้าสดเราก็ยังหน้าเกลี้ยงเลยนะ
เฮ้ยมึงมาหนึ่งข่าวในนี่เฮ้ย
โดยหนึ่งได้มีตัวเตาเตอก็เอามาย่างกันเรียบร้อยแล้วก็มาหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็กินอยู่นี่แล้วก็ไปแล้วป่าน พากันไปเนาะ เหตุการณ์บ่คาดคิดเนาะ
เออกินข้าวแล้วจังไป
แม่น
ฮะ
สื่อแตงพันคนกินผัดแถว
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้อง
มันแบบกระทันหันเนาะก็ลงนางดาก็ลงมาเล่น
แม่น
มีอันมีไว้ให้เพิ่นใช้ก็มีแต่นางดาวผู้เดียวนี่แหละท่านผู้ชมไปลูกเต้า
น้ำร้านว่า
แม่น
ก็ได้
สองคนถึงน้องชายล่ะ
ไอ้ยัง น้องชายเพิ่นก็เมื่ออยู่ผู้บ้านเมียเพิ่น ก็บ่ค่อยได้ใช้จุกจิกเนาะ
แต่ว่ามีฉุกเฉินหยังก็โทรเอา
ฉุกเฉินจังโทรเอา
โทรเอาสุด
เออสายสักแบตหมอเอาไปไว้ซะว่ะ
เอาเมื่อให้แล้วเด้เมื่อคืน
คือว่าเอาเมื่อเด
เมื่อแล้ว
้
เออ
ใช่
เอาเมื่อให้แล้วเมื่อคืน
อืมอืม
ก็ยังคิดอยู่มาแต่ปักสองสิย่างอยู่ใส่เนาะสิเอาเตียงเขาเฮือนบ่วะมันก็หอนแล้วอะ
อ่า
หน้าเฮือนก็ได้
พอดีว่าเออสอกหนาเฮือนแม่สอกหนาเฮือนว่ะจมเตียงเขาว่านี่เลยพอดีย่างเลย
อ่า อืม
ขี่รถไปกับน้องนะไปปารถคันนี้ไว้แล้วก็ขี่รถน้ำเพิ่นไปน้ำตานี่ก็คูอืยู่ผึกผึกผึกว่าโอ้ยเป็นอะไร
อ ม เนาะเฮ้ยแบบว่ามันตกใจตัวเด้
เนาะเพราะว่า ตกใจเด้งก็ คิดว่า
ตกใจหั้นแหล้วเฮาไปเห็นเฮาก็ยังบ่จักลาย
ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งเนาะ
เฮาก็ยังไปหายอยู่เพื่อยเพื่อยเฮาก็ได้ไปเห็น
คิดว่าซ้ำได้ซ้ำหนึ่ง
บ่เฮาได้ยินเขาเว้าเฮายังคิดอีต้นอ้าวเฮาโอ้ยเห็นเราไปยืนอยู่หน้าเวทีอยู่เมื่อวานทาง
เมื่อวาน
เออ
หลังเวทีอยู่เฮ็ดกระหมอกอยู่ว่ะ
ขี่แม่ลงมาว่าตายแล้วใครตาย โอ้ยห่วยป้าร้านไหลจับรถไปเลยไปมานา
อ่า
อืม
โอ้ยมาเป็นแนวนี้เด้ว่ะ เบิดแนวหนึ่งกับแนวหนึ่งเนาะ
เป็นตากะบามอ้าแล่นลงมาก็พอแห้งเนาะเพื่อสิแล่นลงมาฮอด
แล่นลงมาผู้นั้นบัดนอนอยู่ผู้เดียวเพื่อห้องเพื่อโหยสิไปอีกนะอุ้ยตายตาย
เออ สาดน้ำไว้แล้วก็ลงมาเราอ่ะ
โอ้ยตากะบาบ
ข่อยก็เพิ่งลงมานะเอ้ยลงมาก็มาหาหลานน่ะนะ
อืม
อืม
อุ้มหลานพาหลานไปกินขนมกับไผสิเนาะไผสิหูว่าสิเป็น
มึงก็บ่ได้ถิ่มร้านแล่นนี่บ่
เหตุการณ์มันพี่น้องเอ้ย
เออก็พาเอาซุยหลานนี่แล้วพอเอาก็เอาจะสิเอาไปทางไหนล่ะ
แต่ว่ากระทันหันแล้วนะ แต่ว่า
แบบกระทันหันนะเฮ้ย
มาบอกกระตกใจแบบ
ว่า
หัวใจสั่นแล้วนะแบบนี้
เห็นเราอย่างแวบแวบว่ะเอ้า
อืม
แล้ว
ไปใส่เกิบเลยบ่
เราก็สิไปไสเต่งว่ะนะเฮ้ยเจ้าสิอย่างเด้เห็นนะ
อืม อืม มาถามหาโตห้วยมื้อนี้ยังบ่เห็นหน้าเลยจักอยู่ไสแล้วอ่ะ
แม่เราสิไปไส เด้เต้ก็ขี่รถผ่านเต้ก็แนมหาโมโตอยู่ว่าไปไสกันเด้ว่าคือเงียบ
บ่เห็นตอนขี่รถผ่านนั่น
เต็งไปสอนเมื่อวาน
เต่งลงมาหาลา
กลับมาจากสอนจะได้ยินข่าว
อืม
ยังแล้วเรายังเป็นวินอยู่
ยินข่าวกะ
ไป
ไป
ไปหั้นแล้ว
เดี๋ยวสิโทรหารถอยู่ว่าสิได้รถไป
หาไปเป็นคิวอ่ะ
อืม
เติมน้ำมันให้เพิ่น
โทรหาหมดเงิน
รถแม่เฒ่ามาชมชีอะเด้
โอ้ได้
ที่เคยขับให้
เอาวีโวก็เสี่ยวเลยเออเอาวีโก้ละเด้
อืม
หาเพิ่นใส่น้ำมันให้แล้ว
เขาเสียเงินบ้านม่วงนะบ่
รถอีตาดำได้เป็น
เออ
เออ
ยังไงรถอีตาดำ
ยัง
ฮะ
โอ้ยังครับ
หาเขาก็ไปอยู่ดอก
เออตีแต่บ่เนาะ
โ
โอ้ยพี่น้องนะฮะน่ะได้เบ
เออไปหาไผิก็ได้
ด
แม่น
ได้เบิดบ่ได้ประมาณเพิ่นดอกอยู่ทางใดก็ได้เออ
ว่าแต่ให้น้ำเมือกน้ำมันให้เขา
หายข้าวน้ำเมือก
ให้เบิดนั่นแหละ
หาเขาไป
น้ำมัน ไปเบิด
ไปนั่นแหละ
ไปก็ไปเบิด
ไผสิบ่อันนั้นเนาะเฮ้ย
บ่เข้าเชียงในบ่
ไปเยี่ยมเพิ่นอาการเพิ่นก็ตอนนี้ก็ยังหนักอยู่นะท่านผู้ชม เพิ่นสิพาไปหาหมออยู่สะหวันนะเขตเนาะอยู่แขง ไปอันเอ็กโกสมองว่าซั่นท่านผู้ชมเอ้ย คลิปนี้ซันนี่ก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซันนี่ป่าในเด้อพี่น้องพบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย กล่าวคำว่าสบายดี